เศรษฐกิจพอเพียงเป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช จากวารสารชัยพัฒนา ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สวัสดีค่ะ นี่คือแอด Andaman นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่เกาะยาวใหญ่จังหวัดพังงานะคะ ที่นี่คือชุมชนบ้าน Khongkwan หมู่ที่สี่นั่นเองค่ะ ชาวบ้านที่นี่นะคะ ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้จริงนะคะ อย่างที่เราเห็นเนี่ยค่ะ มีทั้งนา มีทั้งพืชเศรษฐกิจที่หลากหลายนะคะ เป็นความสุขที่เกิดขึ้นจากความพอเพียง ติดตามจากรายการในวันนี้ค่ะ บ้าน Khongkwan หมู่ที่สี่ ตำบลเกาะยาวใหญ่ อำเภอเกาะยาว จังหวัดพังงา เป็นหมู่บ้านที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ไปสู่การพัฒนาหมู่บ้านที่เห็นเป็นรูปธรรม จนกลายเป็นชุมชนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงของจังหวัดพังงา
ชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงในบ้านเราเราไม่ได้ทำเพื่อ เศรษฐกิจหรือว่าส่งออกนะครับแต่ว่าคนในชุมชนส่วนมากจะถือปรัชญาปรัชญาของในหลวงในในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกในสิ่งที่กินกินในสิ่งที่ปลูกครับสำหรับอาชีพของคนในชุมชนส่วนมาก ปัจจุบันนี้นะครับปัจจุบันนี้อาชีพประมงเป็นหลักเพราะเมื่อก่อนนี้เป็นการผสมผสานผสมผสานทำประมงแล้วก็ทำเกษตรไปด้วยแต่พอมาพืชผลราคาถูกก็ทำเป็นเป็นประมงเป็นประมงเป็นส่วนใหญ่ส่วนในเศรษฐกิจพอเพียงในเศรษฐกิจในเศรษฐในกลุ่มของผักครัวเรือนผักครัวเรือนนี้ผมจะเน้นครับส่วนมากผมจะเน้นให้ทุกๆบ้านนะครับ ทุกๆบ้านปลูกสิ่งที่เราใช้อยู่ความด้วยความจำเป็นทุกวันเช่น ข่าตะไคร้พริกสดและพวกนี้สิ่งที่ว่าเราใช้ในครัวเรือนทุกวันครับในส่วนเรื่องเรื่องของอื่นๆที่เรา ไม่สามารถจะปลูกในท้องถิ่นได้เราก็จำเป็นต้องซื้อมาแต่ในส่วนหนึ่งในบางส่วนก็แค่ห้าสิบ ห้าสิบครับสิ่งที่นำเข้ากับที่เรามีอยู่ครับ ชุมชนอยู่ใน เศรษฐกิจพอเพียงนะเราเริ่มต้นจากเฉลิมพระเกียรติแปดสิบสี่พรรษา แล้วก็เราเราก็เข้าประกวดเราประกวดเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาแล้วก็สิ่งไหนที่การการเข้าประกวดหลายๆครั้งนี่มันเป็นผลดีต่อชุมชนประกวดแล้วไม่ได้ประกวดแล้วไม่ได้นี่มันเป็นผลดีต่อชุมชนมากเพราะมันเป็นการเรียนรู้ไม่เป็นการสิ่งที่เราขาดตกบกพร่องมันเป็นการเรียน ได้ได้ได้คำแนะนำจากหน่วยงานต่างๆว่าเราทำเศรษฐกิจพอเพียงอย่างนี้อันนี้เรายังขาดนะเราต้องทำอย่างนี้ไปด้วยเราต้องต่อไปแล้วก็เราต้องช่วยเหลือในระบบส่วนราชการในในส่วนของครัวเรือนที่ยากจนในส่วน ของโรงเรียนคือนี่เราเริ่มต้นมาจากตรงนี้ครับ
การขับเคลื่อนชุมชนโดยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การพัฒนาและต้นแบบของจังหวัดพังงาที่สร้างเครือข่ายและมีการทำนามากกว่า สามร้อย ไร่ ปลูกพืชผักปลอดสารพิษ จำหน่ายสถานประกอบการโรงแรมบนเกาะด้วย
เหลือจากขายในชุมชนเหลือจากแบ่งกันกินในหมู่ญาติพี่น้องแกก็ส่งตามร้านค้าต่างๆหรือส่งตามโรงแรมที่เขามีความจำเป็นอย่างเช่นผักคะน้าในสิ่งที่เขาปลูกก็ส่งโรงแรมได้เป็นบางส่วนถ้าเรามีอะไรเราพอจะไปออเดอร์ในโรงแรมได้ฮะเขาออเดอร์มาเราก็เราส่งให้เขาแต่ถ้าว่าสิ่งที่เราโรงแรมไม่ต้องการเราก็ส่งตามในชุมชนต่างๆนะครับครัวเรือนพอเพียงเราเริ่มจากสามสิบก่อนนะครับแล้วก็ไปต่อยอด ต่อยอดมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณ น่าจะเก้าสิบ น่าน่าน่าจะเก้าสิบแต่ในในในเก้าสิบครัวเรือนนี้ไม่ถึงกับครบวงจรทุกอย่างครับแต่ในเข้าเก้าสิบครัวเรือนนี้เราได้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 ต่อยอดมาจากสามสิบครัวเรือนแรกที่ไปดูงานแล้วก็เอามาสานต่อแล้วก็หกสิบทีหลังเพิ่มมาสามสิบก็พาไปดูงานแล้วก็มาสานต่อเดี๋ยวนี้ก็เป็นประมาณเก้าสิบครัวเรือนในเก้าสิบครัวเรือนนี้ก็คิดว่าน่าจะพอดูได้ก็อยู่ใน ไม่ไม่ไม่ถึงกับฟุ่มเฟือยนะครับไม่ถึงกับฟุ่มเฟือยแต่ว่าอยู่ในความพอดีพอเพียงอยู่ครับประโยชน์ที่ยั่งยืนเราพึ่งตัวเองได้ครับ เราพึ่งตัวเองได้ในบางเรื่องบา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 งเรื่องบางราวในสิ่งบางเรื่องบางอย่างที่เมื่อก่อนเราจำเป็นต้องพึ่งทางอำเภอเราจำเป็นต้องพึ่งเทศบาลแต่ปัจจุบันนี้ส่วนมากเราจะพึ่งตัวเองเป็นหลักนะครับถ้าเป็นโครงการสำคัญถ้าเป็นการสนับสนุนก็ทางเทศบาลหรือว่าทางเกษตรอำเภอนะครับเนี่ยเช่น ถ้าในเรียนรู้ในเรื่องการ ทำผักปลอดสารพิษในชุมชน เราไม่มีความสามารถไม่มีวิทยากรเราก็ประสานทางเทศบาลเราประสานทางทางอำเภอทางเกษตรทางเกษตรอำเภอเอาวิทยากรมาเนี่ยวิธี วิธีการเช่นการทำ น้ำและยาล้างจานการทำยาฉีดผักปลอดสารพิษอย่างเงี้ย
สิ่งที่การันตีความสำเร็จของชุมชนที่ยึดหลักปฏิบัติตามโครงการพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนอกจากชุมชนเข้มแข็งยืนหยัดได้ด้วยตนเองแล้ว รางวัลจากความสำเร็จมากมายเหล่านี้คือหลักฐานที่ชัดเจนของความสำเร็จและความสุขจากการเดินตามรอยพ่อของประสบนิกรหมู่ที่สี่บ้าน Khongkwan ตำบลเกาะยาวใหญ่อำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงาค่ะ
ครับอันนี้คือมุมรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของหมู่สี่บ้าน Khongkwan ครับเริ่มต้นจากรางวัลสิงห์ทองครับของกรมการพัฒนาชุมชนเป็น รางวัลกลุ่มองค์กรพัฒนาชุมชนดีเด่นนะครับซึ่งได้มาจากกลุ่มกลุ่มออมทรัพย์นะครับกลุ่มกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตวิถีชีวิตอิสลามหมู่สี่บ้าน Khongkwan ได้มาปีห้าสิบแปดนะครับในระดับจังหวัดหลังจากนั้น อีกหนึ่งรางวัลที่ที่ตามมาหลังจากรางวัลกลุ่มองค์กรพัฒนาชุมชนดีเด่นก็คือรางวัลอสมดีเด่นสาขาการจัดการสุขภาพในชุมชน ซึ่งผมเป็นประธานอสมแล้วก็เข้าประกวดเองแล้วก็สิ่งที่ได้มาถามว่าทำไมมันเกี่ยวกับออมทรัพย์ก็คือ เราได้จัดสรรงบประมาณจากกลุ่มออมทรัพย์เป็นผลกำไรของกลุ่มออมทรัพย์มาช่วยเหลือชุมชนในเรื่องของการจัดการสุขภาพครับหลังจากนั้นรางวัลที่ภาคภูมิใจที่สุดก็คือสองรางวัลนี้ครับก็คือรางวัลหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ เป็นโล่สีใสนี่คือของระดับจังหวัดที่ให้มาแล้วก็ระดับประเทศที่ได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระเทพของกรมการพัฒนาชุมชนแล้วก็ปีหน้า ผู้ใหญ่จะไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระเทพอีกครั้งหนึ่งครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งรางวัลพระราชทานหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนี้ได้มาจากกระบวนการต่างๆครอบคลุมทั้งหมู่บ้าน ทุกหน่วยงานทุกองค์กรที่เกี่ยวพันต้องช่วยกันหมด ไม่ใช่เฉพาะ กลุ่มออมทรัพย์หรือว่ากลุ่มเดียวนะครับงานสาธารณสุขงานผู้นำงานองค์งานปกครอง ทุกหน่วยงานจะต้องช่วยกันจนประสบความสำเร็จนำมาซึ่งรางวัลภาคภูมิใจในครั้งนี้ครับ
บ้าน Khongkwan เป็นชุมชนเล็กๆบนเกาะยาวใหญ่ที่ความสุขของประสบนิกรในชุมชนเกิดขึ้นมาจากการเลือกเดินตามรอยพ่อคือความสุขที่เกิดขึ้นจากความยั่งยืนในชีวิต ความสุขที่เกิดขึ้นจากความพอเพียงและการเข้าใจหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองค่ะ
เป็นถือว่าเป็นเราเป็นหมู่บ้านเล็กๆในสภาพที่เป็นเกาะอยู่ห่างไกลจากเมืองนะครับแล้วก็โดยเฉพาะรางวัลหมู่บ้านอยู่เย็นเป็นสุขเป็นรางวัลแรกในอำเภอเกาะยาว นะครับรางวัลกลุ่มองค์กรพัฒนาชุมชนดีเด่นก็เป็นรางวัลแรกในอำเภอเกาะยาวในระดับจังหวัด นะครับที่ชุมชนสามารถดำเนินงานในชุมชนแล้วก็ประสบผล ออกมาจนเข้าสู่กระบวนการต่างๆแล้วเห็นว่านี่คือเป็น รูปธรรมที่สามารถจับต้องได้ แล้วก็นำมาซึ่งความอยู่เย็นเป็นสุขของชุมชนนะครับ
ผลจากการดำเนินการตามโครงการพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนอกจากส่งผลให้ชุมชนมีความเข้มแข็งมีความรักความสามัคคีเกิดขึ้นแล้ว เศรษฐกิจพอเพียงในชุมชนยังเกื้อหนุนกันชาวบ้านในชุมชนมีรายได้ที่เกิดจากความพอเพียงด้วย
เศรษฐกิจพอเพียง เป็นสิ่งที่ในในหลวงพระราชทานให้กับประชาชน ผมไม่รู้หรอกครับแรกๆว่า สิ่งที่ตามมาหลังจากเศรษฐกิจพอเพียงแต่หลังจากได้ไปศึกษาดูงานไปค้นคว้า และกลับเอามาปรับใช้ด้วยการสนับสนุนจากองค์กรต่างๆภาคเอกชนและก็ภาคภาครัฐทำให้การดำเนินงานตามในหลวงที่ในหลวงบอกว่าเศรษฐกิจพอเพียงสามารถอุ้มชูตัวเองได้ นี่ที่นี่หมู่สี่บ้าน Khongkwan พวกเราสามารถทำได้แล้วแล้วก็ทำได้จริงครับผม
ที่เราเดินอยู่ตรงนี้นะคะก็เป็นพื้นที่สามไร่ใช่ไหมคะของการที่มีการผสมผสานปลูกพืชผสมผสานหลากหลายมากเลยค่ะมีทั้งข้าวมีทั้งพืชผลพืชผักนะคะก็เป็นเหมือนเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะที่ปลูกพืชหลากหลายในพื้นที่เดียวกันบนความพอเพียงนั่นเองค่ะ
ภายในแปลงเรียนรู้พืชผลทางการเกษตร สวนเกษตรผสมผสานของนางรอบิยันชนหัด เกษตรกรตัวอย่างตำบลเกาะยาวใหญ่ อำเภอเกาะยาว จังหวัดพังงา บนพื้นที่ สาม ไร่ คือแปลงเกษตรสวนผสมต้นแบบของอำเภอเกาะยาว ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชสวนหลากหลาย ที่ปลูกผสมผสานภายในพื้นที่เดียวกันอย่างเป็นระเบียบ
ที่บ้านก็เนี้ยแล้วค่ะก็คือทำแบบ ปลูกของปลูกผักแบบนี้ค่ะทำมาก็หลายหลายหลายปีแล้วก็มีหลายอย่างค่ะมีเป็นผักตอนผักเป็นใบ ถึงก็นี่ปลูกเป็นผักนี่ก็เป็นถั่วเป็นค่ะเป็นผักสวนครัวอะไรเนี้ยก็ดีปลีอะไรคือทุกอย่างเลยค่ะอืมปลูกแล้วก็กินเองแล้วก็อะไรนั่นนะถ้าเปื่อนบ้านอะไรก็คือแบ่งแบ่งจ่ายกัน ช่วยกันขนาดนี้ค่ะคือ ส่วนมากแล้ว แฟนนะนะพี่ แกไม่ชอบ ซื้อผัก ทางมาจากข้างนอกนะผักลาดมันแบบว่าแบบว่าก็เหมือนกับว่าใช้ยาใช้อะไรตือปทำกินเองอะไรมันนี่คือ คือมันดีกว่านั้น ถึงก็เลย ปลูกเองกินเองใช้เองเลยก็ได้ไปส่งไปขายแล้วเลือดจากกินจากแบ่งเปื่อนแล้วนะ ถึงก็มันได้ คือว่า เราก็มันไม่เป็น เป็นโรคเป็นไรแบบนี้นะคือคือคือเราทำเองทำกับมือเองนะ
นอกจากนี้หัวใจหลักง่ายๆของการทำสวนเพื่อให้ยั่งยืนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงของชาวบ้านในชุมชน Khongkwan หมู่ที่สี่ ตำบลเกาะยาวใหญ่จังหวัดพังงา คือการทำบัญชีออมทรัพย์ค่ะ
เริ่มจากหลักการออมก่อนนะคะ หมู่บ้านเราใช้หลักการออมคือทุกหมู่บ้านทุกคนตั้งแต่แรกเกิดเราต้องรู้จักออม แล้วก็ ใช้ในหลักเศรษฐกิจพอเพียงคือ เราปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก แล้วก็เหมือนบางบ้านเขาก็ ในระบบระบบเครือญาติเขาก็ ไป เหมือนขาดอะไรขาดตะไคร้ขาดข่าอะไรอย่างนี้เราก็ไปสามารถไปหยิบขอหรือว่าไป ไม่ไม่เหมือนชุมชนในเมืองคือชุมชนในเมืองนี้เราต้องซื้อทุกอย่าง แต่ว่าบ้านเรานี้เราสามารถไปขอจากข้างบ้านได้ แต่ว่าสมมติว่าบ้านไหนเขาปลูกในระบบเหมือนว่า ปลูกแล้วเหลือใช้เราก็สามารถไปขายให้กับคนที่เขา ไม่มีกำไม่มีเวลาจะปลูกเหมือนพวกทำงานบริษัทมันก็มีเยอะนะคะช่วงนี้เพราะว่าบ้านเรามันเริ่มมาจากเมืองการท่องเที่ยวก็เริ่มเข้ามาแต่ว่าเราจะเน้นให้ว่าบ้านเราต้องเน้นเรื่องการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ไว้ก่อนค่ะ มันเหมือนกับว่าเรารู้จัก ที่จะ ใช้จ่ายทรัพย์สินในชุมชนของเราโดยไม่ต้องเหมือนกับว่าไม่ไม่ต้องพึ่งพาข้างนอกก็เราก็สามารถอยู่ได้ค่ะเหมือนทรัพยากรในท้องถิ่นเราก็สามารถมา มาใช้ในในครัวเรือนได้หมดทุกอย่างค่ะ
บ้าน Khongkwan เป็นหมู่บ้านอิสลามที่ประกอบอาชีพปลูกยางพาราและทำการประมง ได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการปลูกผักสวนครัว เลี้ยงปลา จัดทำบัญชีครัวเรือน ปลูกพืชผักปลอดสารพิษบริโภค และเป็นเกาะแห่งเดียวที่มีการทำนาปลูกข้าว เนื้อที่กว่า สามร้อย ไร่ และเป็นชุมชนแห่งความจงรักภักดี ยึดหลักศาสนาด้านคุณธรรม ห้า ประการค่ะ
หลักคุณธรรมครับความซื่อสัตย์คุณธรรมห้าประการมีความเสียสละเพื่อส่วนรวมมีความรับผิดชอบมีความเห็นอกเห็นใจต่อกันมีความไว้วางใจกันการมีความว่างไว้ใจ หลักๆของเราที่เติบโตและได้รางวัลชนะเลิศอันที่หนึ่งวันนี้ก็คือกลุ่มออมทรัพย์กลุ่มออมทรัพย์ของเราเนี่ยเราใช้หลัก ห้าประการคุณธรรมห้าประการเนี่ยครับและอีกอย่างในในในชุมชนมันเป็น มุสลิม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้ เราจะใช้หลักศาสนามาเป็นเครื่อง ประดับจิตใจของเราเพื่อ ยึดห้าประการนี้ครับ
ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะฮะของในหลวง มีความชัดเจนนะฮะการนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน ทำให้ ชาวตำบลเกาะยาวใหญ่นะครับ มีความสุขนะครับถึงแม้ว่า จะ ก็ถือว่าก็ถือว่ามีมีมี การพึ่งพาตนเอง นะครับมีกุ้งหอยปูปลาที่จะ มาปรุงเป็นอาหารถึงแม้จะไม่ ไม่ถึงกับว่า ฐานะไม่ถึงกับว่ารวยนะฮะแต่ก็พอมีพอกิน นะครับ
บ้าน Khongkwan หมู่ที่สี่ตำบลเกาะยาวใหญ่อำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงาเป็นชุมชนต้นแบบที่ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงตามพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบ้าน Khongkwan เป็นแบบอย่างการพัฒนาแก่หมู่บ้านอื่นเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบที่สามารถขยายผลการดำเนินงานไปยังหมู่บ้านข้างเคียงที่สร้างเครือข่ายระหว่างหมู่บ้านโดยอาศัยทุนทางสังคมที่แตกต่างกันในแต่ละหมู่บ้านแต่ละชุมชนนับว่าเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหมู่บ้านต้นแบบของอำเภอเกาะยาวค่ะ
ชัดเจนเราตามตามตามรอยพ่อมาชัดเจนเลยทุกอย่างต้องตามรอยเพราะคำคำสอนของพ่อกิจกิจพอเพียงของในหลวง มันมีปรัชญาแบบเดียวกัน แบบเดียวกันที่ทางหลักศาสนาอิสลามให้มาทางท่านนบีมุฮัมมัดที่สอนเราโดยแต่ปรันี่ของกับของในหลวงที่ให้มากับชุมชนเหมือนกันเป๊บเดียวเลยไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยครับมีการเอื้อเฟื้อมีการพอดีมีการพอเพียงไม่ละโมบให้อยู่เย็นเป็นสุขเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อย่างเงี้ยครับตรงนี้เราต้องยึดหลักอย่างแข็งแรงนะครับต้องยึดหลักอย่างแข็งแรงด้วยด้วยเนี่ยเราก็ว่าเป็นเป็นเป็นผลที่ว่าเราใช้หลักศาสนาเพราะหลักศาสนาตามที่พระองค์ทำมามันไม่ได้แตกต่างกับศาสนาอิสลามเลยพอเอาศาสนามาบังคับพอเอาศาสนามาแล้วก็เอาบารมีของในหลวงขึ้นมาเอาบารมีของพระองค์ท่านนบีที่สอนเรามามาถึงรวมเข้ากันทำให้คนในชุมชน ไม่กล้า ไม่กล้าในทำในสิ่งที่ไม่ค่อยถูกต้องครับโดยชุมชนของผมในวันชุมชนเข้มแข็งที่ว่า พูดง่ายไอ้ของไม่หายไอ้รถกุญแจไม่ต้องถอดบ้านไม่ต้องปิดประตูกลางคืนกลับมาดึกดึกตื่นตื่นตีหนึ่งตีสองนี่มาเปิดประตูเข้าเองนอนเองเนี่ยครับสิ่งในชุมชนมีตอนนี้ที่ผมมีความภาคภูมิใจที่สุดมาเป็นเป็นผู้ช่วยมาสิบหกปี แล้วก็เป็นผู้ใหญ่บ้านมาสองสมัยก็เกือบก็สิบปีสิบปีถึงสิ่งที่ผมภูมิใจที่สุดก็คือคนในชุมชนไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันจนถึงโรงพัก ไม่เคยลักเล็กขโมยน้อยจนถึงว่าต้องเสียทรัพย์สินโดยที่ว่าหาไม่ได้ทำไม่ได้ถ้ามันมีบ้างแต่ด้วยว่าสาเหตุหลักๆนี่ที่มันมีหลังๆมีอยู่ก็ว่าชุมชนเจริญขึ้น เออบางทีเราใช้ความเคยชินของตัวเองเอออยู่แบบว่ากุญแจรถไม่ต้องถอดแล้วก็คนนอกเข้ามานี่ทำให้เราเผลอเลยก็พยายามเน้นอยู่แต่ก็อยากจะฝากทุกสิ่งทุกอย่าง เอ่อทุกทุกทุกชุมชนครับการการการกระทำในในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนี่หนึ่งเราทำด้วยความจริงใจ ไม่หลอกตัวเอง ไม่คุยถ้าเราคุยอย่างเดียวไม่ทำเราจะคุยแต่ละครั้งไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเราทำถึงว่าคุยไม่เก่ง แต่สิ่งที่เราทำทำมาด้วยสิ่งที่สิ่งที่เราคุยคุยมาด้วยสิ่งที่เรากระทำก็เลยทำให้ไม่ใครกล้าจะบอกเราว่าได้ว่าเราจริงหรือไม่จริงนะครับ
นี่คือรายการ Andaman นะคะที่เรานำมาให้ชมตัวอย่างของชุมชนเข้มแข็งนะคะของบ้าน Khongkwan หมู่ที่สี่เกาะยาวใหญ่จังหวัดพังงานะคะที่ชาวบ้านในชุมชนนั้นได้พร้อมใจกันยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิตนะคะจนประสบความสำเร็จบนความพออยู่พอกินพอใช้และสร้างความสุขอย่างยั่งยืนให้กับตนเองและครอบครัวค่ะสวัสดีค่ะ